สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆ Riding ครับติดตามอยู่ครับ วันนี้นะครับเราสองคนนะครับผมจตุรงค์หมื่นทิพย์
ผมเขมรัตน์สุธรรมวาทครับ
ครับทดสอบพิเศษจากนิตยสาร Riding ครับวันนี้เราจะมาทดสอบกับเจ้าซีรีส์210 จากคาวาซากิครับ
ครับตัวแรกนะครับก็คือ Kawasaki Ninja 250 ครับ
ครับผม
ตัวนี้มีแฟนพันธุ์แท้เหนียวแน่นมาเนิ่นนาน แต่ว่าตัวนี้เป็นโฉมปี
ใช่
2013 ใหม่เอี่ยมเลยครับ
ใช่ครับ มีความโฉบเฉี่ยวสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ครับทำให้
ทำให้ลูกค้ารุ่นเก่าๆนี่เรียกได้ว่า
ถึงกับเทขายรุ่นเก่ากันเป็นแถวนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับความนิยมมากเพราะว่าเขามีกิจกรรมรองรับ
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ใช่รองรับการแข่งขันด้วยนะครับ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นการ
นะฮะ
modify หรือ stock นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสุดยอดของ210นะครับอีกตัวนึงครับพี่เข็ม
ใช่ใช่ ครับผม ตัวนี้เป็น Z 250 ครับ
อ่
ฝาแฝดผู้น้องที่คลอดตามกันมา
ฮะ ครับผม
ไม่นานนะครับ อันนี้ก็มาตอบสนองกลุ่มผู้ใช้นะครับ ในการใช้งานบนท้องถนนทั่วไป เข้ามาในสไตล์ Naked นะครับ
ใช้ความคล่องตัว naked
ขับขี่ใช้งานทั่วไปที่ต้องการรถขนาด 250 ซีซี
ถือว่าเป็นเรียกว่า สไตล์ที่กำลังได้รับความนิยมด้วย naked
ใช่ใช่ใช่ว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยสองรุ่นเนี้ยมันมีพื้นฐานเหมือนกัน
นะครับ ใช่
ครับ
หัวใจเดียวกัน
แต่เราไม่เชื่อว่ามันเหมือนกันทั้งหมด
เพราะว่าดูจากรูปทรงนี้ไม่เหมือนกันแน่นอน
แน่นอนงั้นเราวันนี้ครับเรามาทดสอบเพื่อที่จะหาความต่างของทั้งสองรุ่นนี้นะครับ
ครับ ว่ามันจะมีสรีระหรือสมรรถนะอะไรที่ต่างกันบ้าง
ใช่แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เราเจอกันขอลงไปหวดให้รู้กันไปข้าง
ครับณที่นี่ครับสนาม Thailand Circuit นะครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับผม เอาละครับสำเร็จเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการทดสอบพิเศษนะครับแฝดคนละฝาของคาวาซากินะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเจ้า Z 250 แล้วก็ Ninja 250 ในปี 2013 นี้นะครับเราจะเห็นถึงความแตกต่าง
ใช่
อย่างชัดเจนเลยนะครับ
ครับ วันนี้นอกจากหน้าตาเนี่ย มันมีอะไรภายใต้หน้าตาของเขาเนี่ยซ่อนอยู่ที่ทำให้เรารู้สึกได้ในการขับขี่ว่ามันแตกต่างกันจริงๆ
ถึงความแตกต่าง ใช่นะครับ
นะครับ อย่างชัดเจนก็คือช่วงหน้านะครับ จะเป็นชุดเดียวกันเลยนะ ถ้าเห็นที่เห็นภายนอกก็คือวงล้อดิสเบรกแล้วก็โช้คเนี่ยจะเหมือนกันเลยแต่ส่วนที่มันบังอยู่ก็คือ
ดูแล้วเหมือนกันเลย ครับ แผงคอ
แผงคอชุดแผงคอทั้งบนล่างนะครับ
แล้วก็
แล้วก็แฮนด์
ชุดแฮนด์ นะครับ
ที่มันแตกต่างกันนะครับ
หน้า
นี่มันทำให้แฮนด์เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอ่ะผมว่าอย่างนั้นนะ
ถูกต้องนะครับวันนี้สำหรับที่ผมที่ได้ลงไปทดสอบตัวนี้นะครับก็รู้สึกว่า
ครับ
มันมีความสะดวกมันเรียกว่าสะดวกสบายมันนิ่มนวลแล้วก็ท่านั่งเนี่ยมันแค่ว่าคล่องตัว
ใช่ใช่
ช่วงระยะแฮนด์
อืม
แล้วก็ช่วงเบาะแล้วก็ช่วงแฮนด์ที่ยกสูงขึ้นมาเนี่ย
อ่า
มันทำให้เราขี่รถได้ง่าย
อืม
พลิกรถได้เร็วคล่องตัวจะเลี้ยวอะไรด้วยมุมเทลด้วย
ครับผม
ที่ค่อนข้างจะสั้นกว่า
ใช่เพราะแผงคอคนละตัวกันนะใช่ใช่
นะครับ ใช่ตัวนี้ขี่รับรองว่าเขาเรียกว่าอะไรขี่ในเมืองคล่อง
อืม
พลิกรถพลิกเร็ว
ให้ความ จะรู้สึกเลยว่าหน้ารถเนี่ยมันตอบสนองการบังคับทิศทางได้
อ่า ได้เร็ว
ไว
นั่นแหละครับ
นะไว มากโดยที่เราอาจจะบางทีไม่ได้เอียงรถช่วยเลยนะ
อ่ะใช่
เราแค่บังคับแฮนด์นิดเดียวเองรถจูงเข้าไปเลย
อ่า อ่าใช่ครับ
นะครับเลี้ยวได้เลย
ครับ
อันนี้คือ Z 250 นะครับ
ครับสำหรับพี่เขมตัวนี้ครับนินจา
ส่วนตัวนินจานะครับก็เกิดมาเร็วเกิดมาแรงนะครับ
อ่า
ยังไงก็สปอร์ตนะครับแฮนด์จะเป็นแบบจับโช้คนะครับจะเป็นแยกชิ้นแบบจับโช้คสปอร์ตเลยตัวนี้เนี่ยออกแบบมาสำหรับการขี่ด้วยท่าหมอบเนี่ย
ครับตัวนี้ อ่า อ่าฮะ
เหมาะกับการทดสอบที่นี่ตามทรงเขาเลยเพราะเราขี่ในสนามแข่งเพราะเราขี่ด้วยท่าทางของรถแข่งที่เราหมอบหลบเข้าไปเนี่ย
ตามทรงเขาเลย ตามทรงเขาเลย อ่า อ่าฮะ ครับ
บังลมตัวนี้ครับ จะบังหมวกกันน็อกเราพอดีแล้ว
อ๋อ ลู่ลมลู่ลมี่
แฮนด์เน ยจะอยู่ในสัดส่วนที่ จะบอกว่ามันจะตึงไปมันก็ไม่นะ ผมว่าถ้าขี่ทั่วไปอ่ะมันก็ใช้ได้ดีเพียงแต่ว่าองศาของข้อมือเท่านั้นเองที่มันจะเปลี่ยนไป
เพราะว่าผม แล้วก็พื้นที่ของเบาะที่ค่อนข้างจะกว้างทำให้เราแบบ
ถูกต้อง ใช่
ขยับ
ใช่ใช่ใช่ขยับได้ง่ายนะครับเน้นความกระชับแล้วก็การบังคับด้วยการตอนเลี้ยวโค้งอ่ะ
ง่ายอ่าใช่ อ่าฮะ
เราจะสามารถเกาะรถเข้าโค้งได้ดี
อ่าฮะ
นะครับคือผมว่านะ position ตรงเนี้ย สำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนอกจากการใช้งานทั่วไปถ้าซื้อไปนะ
อ่าใช่
แล้ววันว่างๆอยากจะมาขี่ในสนามเนี่ย
มีเวลาใช่
position ตรงเนี้ยไม่ต้องไปทำอะไรแล้วหน้ารถอ่ะใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับ
ใช่ ทุกอย่างนี่คือว่าวันนี้ลองมาหมดแล้วทั้งช่วงล่างด้วยเครื่องยนต์ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
วันนี้ตรวจตัวเครื่องยนต์เป็นไงครับเครื่องยนต์วันนี้
ตัวเครื่องยนต์ผมบอกว่า ตัวนี้เป็น2สูบนะ
อ่าฮะ
จะได้เปรียบหน่อยตรงที่มันเป็น2สูบมันการตอบสนองเขาเรียกอะไรอัตราเร่งอ่ะการตอบสนองคันเร่งมันจะมาเร้าใจนะ
อ่ามันจะมา เล้าหน่อย ปื๊ด
เดินปื๊ดขึ้นมา
ถึงอาจจะไม่จี๊ดจ๊าดแต่ว่า
ใช่
ตึงๆแล้วปืดปืดออกมาเลยเนี่ย
ถูก ใช่ครับมันจะมีแรงขับดันที่รู้สึกว่ามันพุ่งทะยานได้ชัดเจน
อ่า ใช่
นะครับในระดับ 250 ซีซี
อาจจะมาไม่เร็วแต่ว่า มาแล้วเดี๋ยวปืดปืดออกไปเลยเนี่ยครับ
ใช่ใช่ใช่สมตัว
ครับ
ถามว่าสมตัวไหมสมตัวแล้วก็อีกอย่างที่ผมชอบคือ ความรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของการทำงานเครื่องยนต์เนี่ย
อือฮึ
น้อยมาก
อือฮึ
เรียกว่าเนียนอะ
ใช่
ถึงว่ามันออกแนวดุดันแต่ มาแบบเนียนนะ
อ่าใช่ไม่
ทำให้เรารู้สึกว่ามัน
ไม่กระโชกห้างไม่หึงไม่หึงไปปลาย
ใช่ใช่มันไม่หึงแล้วทำให้คุมง่ายครับ
อ่า อ่าใช่
นี่คือผลของมัน
ผลของมัน
ครับผม
เครื่องยนต์ก็เป็นมาตรฐานฐานเดียวกับตัวนี้
ใช่เหมือนกันเลยใช่ครับ
ก็ไม่แตกต่าง นะครับการจะเดินคันเร่งหรือการจะชาร์จออก
อารมณ์เดียวกัน
พอกันเลยครับผมที่มันปรับเปลี่ยนอารมณ์ก็คือว่าช่วงท่านั่งเท่านั้นเองแต่ถามว่าคันนี้ในสนามขี่เป็นไง
ท่านั่งเท่านั้นเอง
ก็สนุกนะครับถึงว่าช่วงแฮนด์มันจะกว้างขึ้นจริง
เพ ราะปรับตัวได้
ใช่
ก็ไปได้เท่ากัน
ใช้เวลาปรับตัวนิดนึงกับช่วงแฮนด์ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเคอะเขินเพราะว่า
ใช่ อ่า
มันไม่ได้หมอบนะการดึงรถหรือการเนี่ยค่อนข้างแขนเราจะกางแต่ถ้าเราปรับให้มันเข้ากันแบบขอเวลาสักพักหนึ่งดูอาการมัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ขี่สนุกเหมือนกัน
แม้แต่สเตอร์ยังเท่ากันเลยก็
อ่ะ นี่นะครับ คือสุดยอดซีรีส์ของปี 2013 ของคาวาซากิเขา
นี่แฝดคนละฝาแต่ว่ามาด้วย
ครับ
เงื่อนไขของการใช้งานที่เราสามารถที่จะเลือกได้ตามรูปทรง
ใช่
นะครับชอบสปอร์ตชอบเร็วแรงชอบขี่ในสนามก็
ครับ
Ninja 250 เลย
ชอบแบบหล่อๆว่างั้นเถอะเนี่ย
ใช่เฟี้ยวฟ้าว
fairing เต็มๆเนี่ยโหนะเฟี้ยวฟ้าวเราใจ
ครับ
หรือชอบแบบสไตล์โหดๆ stunt ดุๆกันแบบในเมืองคล่องตัวนะครับ
ครับหรือแม้แต่เดินทางนะตัวนี้ค่อนข้างจะเหมาะกับรูปทรงของเขา
ใช่ขี่ง่าย
จะขี่ทางไกลได้ไม่เมื่อย
คล่องตัวว่างั้นก็เลือกใช้เอาแล้วแต่สถานการณ์แล้วก็ความชอบของแต่ละคน
ครับผม
นะครับวันนี้เราสองคนก็
ก็เป็นข้อมูล
ครับ
ที่เราได้ทดสอบกันถึงวันนี้
ครับ
สภาพอากาศจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่า
อ๋อ ใช่ใช่วันนี้ ก็เจอ นิดนึงสายฝน
เราก็ได้ทดสอบทั้งสองคันในสภาพเดียวกัน
นั่นแหละอันนี้คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้ว่าการขับขี่บนฝนเส้นทางเปียกๆเนี่ย
นะครับในภาพ ทางเปียกเป็นยังไง
ก็ต้องมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆ
ใช่
ที่จะค่อยเสริมเข้าไป
อย่างที่จะเติมนะครับก็คือ
เพื่อความปลอดภัย
รถทั้งสองคันนี้มันจัดอยู่ในประเภทสปอร์ต
อ่าฮะ
ซึ่ง ยางของ สปอร์ตเนี่ยมันจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการรีดน้ำที่เหมือนยาง
ถูกต้อง ดอกมันจะค่อนข้างจะน้อย
รถ ใช่ใช่ใช่
นะครับถ้าขี่ก็ควรระมัดระวังกัน
ฉะนั้นก็ ต้องมีวิธีการขับขี่ที่ระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัย
ครับผมยังไงวันนี้เราก็สองคน ก็ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับกับการทดสอบในครั้งหน้า
ครับ ครับจะมีอะไรเด็ดๆมันๆ
จะเป็น รถรุ่นไหน จะมีไฮไลท์มันๆอะไรยังไงนะครับ
หรือว่าท่านผู้ชมสนใจรุ่นไหนต้องการให้เรา มาทดสอบและนำเสนอก็ยินดีนะครับ
ครับ
ครับ
request เข้ามาในแฟนเพจของเรา
ใช่ครับเช่นเคยครับก็ข้อมูลในการทดสอบอย่างละเอียดนะครับท่านสามารถติดตามได้ในนิตยสาร Riding ครับผม
ครับผม
วางแผงทุกเดือนนะครับทั่วประเทศครับผม
ครับ วันนี้เราก็สองคนต้องลาไปก่อน
ใช่ครับ
ฟ้ามืดแล้ว
ครับ
ครับผมพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Yeah. Come on. Check this. Fuck you. Waking up aggravated, stupid shit, man, I hate it. Bitches lying, bitches crying, suicidal, getting line. Getting mine, bouncing freaks, losing sleep, counting sheep. Absolute cash and loot, man in black, packing heat, born and blazing, rotten.